ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา รอบที่ 2 ระหว่างวันที่ 1 เมษายน 2568 ถึง 30 กันยายน 2568 ของนางพนิดา ผลวิไล ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโสมเยี่ยนโนนพัฒนา
โรงเรียนบ้านโสมเยี่ยมโนนพัฒนา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 83 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 10 คน บริหารงานโดยนางพนิดาผลวิไล ผู้อำนวยการโรงเรียน บ้านโสมเยี่ยมโนนพัฒนา
ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ
การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ร่วมกับคณะครู ทั้งระดับการศึกษาก่อนประถมศึกษา และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา มีการประเมินความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง
การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ได้มีการริเริ่มพัฒนาร่วมกับคณะครู จัดทำหลักสูตรสถานศึกษา ปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา และพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน มีการวัดผลประเมินผล และนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริง และนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง
การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดกระบวนการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนเรียนรู้ตามความถนัด เรียนรู้อย่างมีความสุข Positive Active Learning โดยร่วมกับคณะครูกำหนดมาตรฐานการศึกษาด้านคุณภาพผู้เรียน คือด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ คิดเลขเป็น มีความสามารถในการวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ
จีต่อ
ส่งเสริมทักษะอาชีพพื้นฐานให้กับผู้เรียนตามศักยภาพ
การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา
หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีการรายงานผล และนำไปพัฒนาปรับปรุงการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนให้สูงขึ้น
การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการประชุมร่วมกับคณะครู เพื่อแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอน และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยจัดทำปฏิทินการนิเทศชั้นเรียนที่ชัดเจน ดำเนินกิจกรรม นิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู ครบ 100% ตลอดจนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษา บรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา โดยจัดทำเป็นโครงการนิเทศภายใน ทั้งนี้ดำเนินการนิเทศโดยยึดหลักกัลยาณมิตร ชัดเจนและสร้างชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้หลังการนิเทศชั้นเรียน และมีการจัดระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาและต่อเนื่อง
การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และคณะครูร่วมกันวิเคราะห์ปัญหา พัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการ PLC ให้ครูได้แลกเปลี่ยน เรียนรู้ วิธีการสอน หรือการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ มีการวิจัยในชั้นเรียนเรื่อง การพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนชั้นป .1 ถึง 3 และการอ่านคล่องเขียนคล่องของนักเรียนชั้นป .4 ถึง 6 เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ของผู้เรียนให้สูงขึ้น ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
ข้าพเจ้ายึดหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ในการบริหารกิจการของสถานศึกษาดังนี้ 1. หลักนิติธรรม 2. หลักคุณธรรม 3. หลักความโปร่งใส 4. หลักการมีส่วนร่วม 5. หลักความรับผิดชอบ
6. หลักความคุ้มค่า
ทำให้การปฏิบัติงานบรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการแบ่งการบริหารงานเป็น 4 กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารงานงบประมาณ และกลุ่มบริหารงานทั่วไป
การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีระเบียบวินัย ภาคภูมิใจในความเป็นไทย เกิดการเรียนรู้ระบอบประชาธิปไตย ผ่านกระบวนการและกิจกรรมต่างๆ ในโรงเรียน ให้มีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ มีจิตสาธารณะ มุ่งการปฏิบัติของนักเรียนโดยตรง เพื่อพัฒนานักเรียนให้เกิดความเจริญงอกงามทุกด้าน เช่น ส่งเสริมให้นักเรียนเรียนรู้การอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่งเสริมให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมความถนัด ความสนใจ และความสามารถของนักเรียนแต่ละคนอย่างเต็มศักยภาพ
บรรยากาศของการจัดการแข่งขันกีฬาโสมสำราญเกมครับก็ถือว่า
การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการสำรวจข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองและจำแนกผู้เรียนเป็นกลุ่มตามสภาพของผู้เรียน ดำเนินการตามระบบ Hero o b e Care การแนะแนวดูแลสุขภาพจิตนักเรียน และระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา สังกัดสพฐออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ร่วมกับครูประจำชั้น 100%เพื่อร่วมพลังขับเคลื่อนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างความสัมพันธ์ ความเข้าใจอันดีระหว่างครู พ่อแม่ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคมที่ต้องร่วมมือการดูแลนักเรียน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มเป้าหมายนักเรียนที่ตกอยู่ในสภาวะยากลำบาก หรือประสบปัญหาต่างๆ ให้ได้รับการดูแลช่วยเหลืออย่างทั่วถึง สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร
การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา กำหนดนโยบาย แผน กลยุทธ์ ในการพัฒนาสถานศึกษาร่วมกับครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่าย โดยใช้ข้อมูลเชิงประจักษ์เป็นฐาน เพื่อเป็นแนวทางเชิงรุกในการพัฒนาสถานศึกษา โดยคิดค้นและกำหนดรูปแบบการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้รูปแบบโสมเยี่ยมโมเดล ร่วมกับรูปแบบการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 4B 5S โมเดล สู่ 6G ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 มีการควบคุมการทำงานโดยกระบวนการ PDCA มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน
ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้
การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา ดำเนินการโดยการสร้างความร่วมมือกับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน มีการระดมทรัพยากรร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครองและชุมชน ได้จัดทำผ้าป่าสามัคคี ครบรอบ 85 ปี โรงเรียนบ้านโสมเยี่ยมโนนพัฒนา เพื่อบูรณะหอพระ จัดซื้อเครื่องเล่นสนาม ปรับปรุงซ่อมแซมฐานเสาธง ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษาและชุมชน มีการเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น
ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ได้นำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา รวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพครู ผู้เรียน ได้สร้างและสนับสนุนชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ผลจากการดำเนินงาน องค์ประกอบที่ 1 ประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ ส่งผลเป็นที่ประจักษ์ดังนี้ การพัฒนางานด้านสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโสมเยี่ยมโนนพัฒนา มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 สูงกว่าคะแนนระดับประเทศ โรงเรียนบ้านโสมเยี่ยมโนนพัฒนา ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม ผลงานนวัตกรรมการจัดการศึกษา และวิธีการจัดการโรงเรียนขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา 2568 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4
ด้านผู้เรียน เด็กหญิงอารวิสาพันธมา เข้าร่วมกิจกรรม เด็กอุดรสี่กล้า ท้าประลองคณิตคิดเร็ว ระดับช่วงชั้นที่ 2 ได้รับรางวัลลำดับที่ 15 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 เด็กหญิงพิชยาภาขนุนทอง ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขันอัจฉริยภาพด้านภาษาอังกฤษของนักเรียน เด็กอุดรสี่กล้าท้าพิชิตสู่ Smart English Student
ด้านครู
Student
นายสมชาย จันทวงศา นางเพ็ญนภา จันทวงศา นางสาวสิริลักษณ์ ถิ่นแก้ว ได้รับรางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครู ระดับดีเยี่ยม ประจำปีการศึกษา 2568 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุดรธานีเขต 4
นางสาวอาทิตยากองทอง นายเลอพงษ์ขันซ้าย นางสาวนิพารัตน์วรรณขันธ์ ได้รับรางวัล100,000คุรุชนคนคุณธรรม ประเภทครูระดับดี ประจำปีการศึกษา 2568 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา อุดรธานีเขต 4
นางสาวกัลยาลอยนอก ได้รับรางวัล ระดับดี รีโนเวทห้องเรียน เปลี่ยนการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางเพ็ญนภาจันทวงศา ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม รีโนเวทห้องเรียน เปลี่ยนการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวสิริลักษณ์ถิ่นแก้ว ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับดีเยี่ยม รีโนเวทห้องเรียน เปลี่ยนการเรียนรู้ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ประจำปีการศึกษา 2568 จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4
ด้านผู้บริหาร
โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปีการศึกษา 2568 ได้รับรางวัล นวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ประเภท ด้านการบริหาร ระดับดีเยี่ยม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปีการศึกษา 2568
ข้าพเจ้าบริหารงานแบบมีส่วนร่วม นำนโยบายของสำนักงานการศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 4 มาขับเคลื่อนบริหารสถานศึกษา ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความพร้อมในการให้บริการ มีความสวยงาม สะอาด ปลอดภัย ต่อนักเรียน ครู บุคลากรทางการศึกษา และทรัพย์สินของโรงเรียน อาคารเรียน อาคารประกอบสะอาด ร่มรื่น ปลอดภัย เป็นระเบียบ โดยยึดหลักการเรียนดี มีคุณภาพ
องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าเห็นคุณค่าและแสดงออกถึงความรักชาติ มีความรักภาคภูมิใจในความเป็นไทย ยึดมั่นในศาสนาที่ตนนับถือ และยึดถือเป็นแนวปฏิบัติตน และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งได้นำหลักการทรงงานและหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการทำงานและชีวิตประจำวัน ปลูกฝังหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข